ตื่นแล้วพี่น้องแม่แก้มตื่นแล้ว แม่มาเฟียตื่นแล้วมาเฟียกันเริ่มมาเฟียแล้ว
โอ้ยจับกล่องเป็นกับว่าติดด้วย
อ้วนตึงคนคนบอกว่าเปลี่ยนชื่อซ่อง เป็นอ้วนตึงเลย
ได้ดิกันน้อง
เอ้า ไทยอีหลีตัวนี้ไหม
ไอ้
นอนนอนอยู่ไหน อยู่ศาลาหลังซี
ศาลาหลังซี
สาสีคือศพเหนือเนาะ
พร้อม พร้อมอยู่เล่นบ่ พร้อมอยู่
ก็จะอยู่ข่อยสิ โอ้ยเพิ่นบอกกับหมาเนี่ยเพิ่นบอกข่อยเถอะ
เอา
ปล่อยบ่กัดบ่กัดจะเฮ็ดจะเฮ็ดไหน
มันคันเขียวมัน
มันหลอน
สื่อเนี้ยอะไรมัน
กันเนาะ มันหลอนกันเจ้า
คนเขาอ่อนโยน
มัดไป
ก็ยัง
ข่อยอะนะ
บักโดไปเบิ่งน้อง
ก็ยังคอมเมนต์ว่าอุ้งหมอนอิงพูดเบาๆหน่อย
มันยังสี
ทายข่อย
บ่ที่สี
แล้วเบิ่งข่อย
โอ้บ่ได้ได้ครบแปดนาทีอยู่แม่
โอ้ปฏิมาตายได้ข่อยดีพอเดลูกสาวเลยก็มา
ครับผมเนาะบอสโจครับมาแล้วพี่น้องท่านน่ะ ครับผมเนาะ
บักโดนี่ก็
แอดมิน
บักโดมัน
พันธุ์ผสม มันผสมอาอาจจะผสมมา สามเทียแล้ว จากลามาดอ แต่ว่าแต่ว่ามันมีเชื้อลามาดอแน่ล่ะ
พูด
เซ็กซี่มาก
พ่อเบิ่งบักโดมันพานอนประจำมัน
เย็นสบาย บอกว่า
ไม่เย็นจี
กินข้าวแม่
กี่เดือนละ
อุ้งอิงกับบ้านกินแล้วบ่อ้อน
เออ
รัตนพรกินข้าวเด้อรัตนพร
รัตนพร
รัตนพรกินต่อ
ตัวใหญ่กว่าเก่า
ไง
ไม่เป็นซ้ำ
ใหญ่ซ้ำของอันพ่อ
อันนี้มันยังหน่อยอยู่
ใหญ่ซ้ำบักโลแรก
บอกว่ามันคนละพัน มันใหญ่คนละแบบ
โอ้
โอ้ย
นี่เนาะ เขามีคนไปหาดูบิ๊กเลยบอก
บ้านฮักดีๆเลย
เห็นไหมไม่หอดบ้านหัก
บ้านฮักได้เหมือนกันนี่บ้านฮักจะเริ่มมาแล้วเด้
เออ
มาบ้านอุ๋งอิงขอมาขอจับมือดีดี
อันนี้
เขาต้องเฮ็ดบัตรจับมือเลยเด้ บัตรจับมือ
อ๋อน้องชื่อดีดีเหรอ
มาจับมือ
น้องชื่อดีดี
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
มันโตตัวใหญ่
ดีดีบอกนู่นแม่อยู่นู่น
มันเลี้ยงมาแล้วไงมันก็เลยเสี่ยง
แม่อาบน้ำเหรอ
บ่ได้แบบว่าแบบ
ซื้อครับ
ซื้อ
พ่อเอกสั่งไปซื้อ
ห้าบาท
เขามาได้สองหมื่น หามาหลายเดือนแล้วเด้กำลังถือใจตัวนี้
มันเป็นตัวเมียไง
บัดยามมันบ่เห็นคนมันก็มันมันมันก็ฮ้องอยู่ฮ้องหาอยู่
ตัวเมีย
บัดยามมันตื่นแล้วมันบ่เห็นคน
วายุมันห้อง
มันก็ฮ้องหา
มันย่างไปประเดี๋ยวมันก็ห้องอยู่
แม่น
มันก็อยากมันก็บ่อยาก
บัดยามบ่บัดยามบ่เห็นคนน่ะนะ
แต่ก็ย้านมัน
ถ้าแม่นปล่อยมันสิเป็นหยัง
มันนอนอยู่กับแม่ตั้งโดนได้ไหมแก้ม
ย้านมันไปกินกระดูกแหม
ยัน
แม่นย้านมันไปกินนู่น
ย้านมันกินทั่วทีป
ปล่อยตัวที่บ่ได้เลยกินกระดูกแข็งบ่ได้เลย
มันยังยัง
ยังน้อยอยู่
หามันไปกินอีหยังน้ำเศษนี่มันน่ะ
หน่อย มันสิไปกินกระดูก
อืม
เดี๋ยวกระดูกกินไปแล้ว
มันยังหน่อยอยู่
ขี้โพดออกบักหลายนึงเว้ย
นะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทั้งสองบ่าวอีสานด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจทั้งสองนะครับผมเนาะ คลิปนี้
แซ่บเด้อ
ก็บรรยากาศประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
แซ่บอีหลี แต่ว่านางเฝ้ากะละมังผัก
แม่แก้มตื่นแล้วบ่ทันได้แปรงฟันอยู่
<laughs> เอาบ่ตักข้าวปุ้น <laughs> ตักข้าวปุ้นนั่นแล้วอัน
เออ นี่ละ
อันนั้น
พามันนอนไหม
เป็นนาง
ฉายา ฉาฉายานี้ท่านได้แต่ใดมามามาเฟีย
เออโอ้
เด็กหน่อย
มาอันนี้
แม่แก้มคือจอย
เอา
ก็คือเหลือง
คนกำลัง
ตอนมันเป็นดีสัน
ตื่นตื่น
เบิ่งเบิ่งอันนี้
ลูกมาเฟียเนาะ
ลุงมาเฟียกับแม่มาเฟีย
กับแม่มาเฟีย
ได้ยินเสียงบอดมาก
โอ้ย กระโดดแล้วได้บัด
อุ้ย
มันขั้นเขียว
กระซ้ำเล็กหน่อยดีๆนี่เนาะ
แม่นสี่เดือนมันกำลังมันกำลังขั้นแถวมันกัดนะ
แม่น กำลังคันเขียว
เขาว่างอีหยังไหวมันกัดหมดเลยแม้กระทั่งซ้ายนะ
สายสายจูงบ่
เกือบ
ซ้ายจูง
เนี่ย
มันมันมีอยู่ของอัน
มันเดี๋ยวมันไปกัดเอง
นั่นก็มีอยู่
สายจูงมันมันมันก็กัดเอง
แม่นเป็นแบรนด์เป็นเครื่องเป็นเครื่องกัน
เดี๋ยวค่าแล้ว
เสื้อ ของดุกดิกก็ซื้อเครื่องของดุกดิกกันมันมีอยู่
ดีดีโดโดดุกดิก
อืม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานพี่น้อง เป็นกำลังใจนะครับผมเนาะ
ตระกูลดอเด็กอะ
ดูรู้
กูรู้
ดูรู้นี่แม่งคือต่อเต่า
คลิปนี้ บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
กูรู้มันเป็นแมวไง